สรุปข่าวเศรษฐกิจเข้าใจง่าย ในไม่กี่นาที รู้ไว้ไม่ตกข่าวค่ะ
สวัสดีครับ ตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนปิดท้ายสัปดาห์ได้สวยเลยนะครับ เขียวสดใสกันทั่วหน้า เอาละเรามาเจาะลึกกันแบบเร็วๆเลยดีกว่าว่าอะไรที่ขับเคลื่อนตลาดอยู่ แล้วเราต้องจับตาดูอะไรกันต่อครับ ใช่เลยครับ ปิดเขียวยกแผงต้อนรับสัปดาห์คริสต์มาสแบบนี้ เอ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะ อะไรคือปัจจัยที่อยู่เบื้องหลัง เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่ภาพรวมใหญ่ๆ กันก่อนเลย ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยปรับตัวขึ้นมา ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ครับ ปิดไปที่ หกพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสี่เก้า จุด โอ้โห เรียกว่าขยับเข้าไปใกล้จุดสูงสุดตลอดกาลอีกนิดนึงแล้วนะครับ ส่วนดัชนี NASDAQ Composite ก็ไม่ยอมน้อยหน้าเหมือนกัน ปิดบวกไป ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ที่ สองหมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบแปดจุดแปดสาม จุด หลักๆ เลยก็คือได้แรงหนุนสำคัญจากการที่หุ้นกลุ่ม Tech แล้วก็กลุ่ม เอ ไอ กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งครับ ทางฝั่งดาวโจนส์ก็แข็งแกร่งไม่แพ้กันนะครับ บวกไปอีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน ก็แสดงให้เห็นว่าไม่ใช่แค่หุ้น Tech นะครับ หุ้น blue chip หรือว่าหุ้นบริษัทใหญ่ๆ ที่มั่นคงเนี่ยก็ยังไปได้ดีอยู่ แต่ตัวที่น่าสนใจมากๆเลยในคืนที่ผ่านมาก็คือ ดัชนี Russell สองพัน ครับ ที่เป็นตัวแทนของหุ้นขนาดเล็ก กลับพุ่งแรงกว่าใครเพื่อนเลย บวกไปถึง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์น่ะนี่แหละครับเป็นสัญญาณที่ดีมากๆ ที่บอกว่าความเชื่อมั่นมันกระจายไปทั่วเศรษฐกิจแล้ว ไม่ได้กระจุกตัวอยู่แค่ในหุ้นใหญ่ ๆ อย่างเดียว และแน่นอนครับ ปลายปีแบบนี้เนี่ยมันก็จะมีอีกปัจจัยหนึ่งที่มาช่วยสร้างบรรยากาศดีๆ ให้กับตลาดนั่นก็คือความคาดหวังต่อปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Santa Claus Rally ที่ตลาดมักจะคึกคักเป็นพิเศษในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของปีนั่นเองครับ เอาละครับ ทีนี้เราลองมาเจาะลึกกันอีกหน่อยดีกว่า ว่าในรอบนี้เนี่ยมีหุ้นตัวไหนหรือกลุ่มไหนที่เป็นดาวเด่นเป็นผู้นำตลาดกันบ้าง ตัวแรกเลยที่โดดเด่นมากๆก็คือ Tesla ครับ บวกขึ้นไปตั้ง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์แถมยังทำราคาสูงสุดใหม่ที่แถวแถว สี่ร้อยแปดสิบแปด ดอลลาร์ด้วย ที่มันพุ่งขึ้นมาเนี่ยก็มีเหตุผลหลักๆมาจาก สอง เรื่องสำคัญเลยครับ เรื่องแรกก็คือข่าวดีเรื่องคดีของอีลอน มัสก์ที่ศาลตัดสินคืนแพ็กเกจผลตอบแทนก้อนโตให้ และเรื่องที่ สอง ก็คือความคืบหน้าเรื่องการทดสอบรถยนต์ไร้คนขับ ซึ่งอันนี้ก็สร้างความเชื่อมั่นให้นักลงทุนได้เยอะเลยครับ มาที่กลุ่ม Tech อีกตัวที่โอ้โห จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ Nvidia นั่นเองครับ ยังคงร้อนแรงต่อเนื่อง ปรับตัวขึ้นไป หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์เท่ากันเลย ปัจจัยหนุนของ Nvidia ก็ยังคงมาจากเรื่องเดิมเลยครับ คือกระแส เอ ไอ ที่ยังไงยังไงก็ไม่มีแผ่ว แถมล่าสุดยังมีข่าวอีกว่าจะเริ่มส่งมอบชิปรุ่นใหม่ เอช สองร้อย ไปที่ตลาดจีนเร็วๆนี้ด้วย ก็ยิ่งตอกย้ำความเป็นผู้นำตลาดเข้าไปอีก แต่ถ้าจะพูดถึงตัวที่บวกแรงที่สุดในกลุ่มผู้ผลิตชิปด้วยกันแล้วแล้วก็ต้องยกให้ Micron เลยครับ เพราะราคาหุ้นนี้ทะยานขึ้นไปถึง สี่เปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ประเด็นสำคัญของ Micron ก็คือผลประกอบการเขาออกมาดีมากครับ ซึ่งมันไม่ได้ส่งผลดีแค่กับตัวบริษัทเองนะ แต่มันยังช่วยสร้างความเชื่อมั่น แล้วก็ส่งแรงบวกต่อไปให้กับหุ้นตัวอื่นๆ ในกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์ทั้งหมดเลย เรียกว่าพากันบวกยกแผงเลยครับ ทีนี้ลองเปลี่ยนมาดูฝั่งสินค้าโภคภัณฑ์กันบ้างนะครับ จะเห็นภาพที่น่าสนใจมากๆเลย คือทั้งน้ำมันและก็ทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นแรงทั้งคู่เลย แต่มาจากคนละเหตุผลกันเลยนะครับ ราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ พุ่งขึ้นไปกว่า สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์อันนี้มาจากความกังวลเรื่องความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ ส่วนทองคำก็ยังคงทำหน้าที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยต่อไป โดยได้แรงหนุนจากความไม่แน่นอนของโลก แล้วก็ค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนลงครับ และนี่คือตัวเลขที่ต้องบอกว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่เลยครับ ราคาทองคำได้ทำสถิติสูงสุดตลอดกาลหรือ All-Time High ทะลุระดับ สี่หมื่นสี่พันหกสิบเก้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นชัดๆ เลยว่า ความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยตอนนี้มันเพิ่มขึ้นมากจริง ๆ พอเห็นภาพรวมตลาดกับหุ้นรายตัวไปแล้ว ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าแล้วในภาพใหญ่ทางเศรษฐกิจล่ะ มันกำลังมีสัญญาณอะไรออกมาที่ส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนบ้าง สัญญาณบวกที่สำคัญมากๆ เลยก็คือตัวเลขเงินเฟ้อครับ ข้อมูลล่าสุดบอกว่าเงินเฟ้อพื้นฐานหรือ Core ซี พี ไอ ที่ไม่นับรวมราคาอาหารกับพลังงานที่ผันผวนเนี่ยชะลอตัวลงมาอยู่ที่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์แล้วครับพอเป็นแบบนี้ปุ๊บนักลงทุนก็เลยมีความหวังกันมากขึ้นว่า เอ๊ะ ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดอาจจะเริ่มลดดอกเบี้ยได้เร็วกว่าที่คิด ในขณะเดียวกันตัวเลขอัตราการว่างงานที่ขยับขึ้นไปถึง สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นระดับที่สูงสุดในรอบ สี่ ปีเลยนะ อันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยที่ตลาดมองว่าอาจจะไปกดดันให้เฟดต้องรีบลดดอกเบี้ยเพื่อช่วยพยุงเศรษฐกิจนั่นเองครับ นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีอีก สองสาม เรื่องที่ต้องคอยดูครับ อย่างแรกก็คือตัวเลข จี ดี พี ไตรมาส สาม ที่จะประกาศในสัปดาห์นี้ แล้วก็ต้องระวังเรื่องความผันผวนที่อาจจะสูงขึ้นเป็นพิเศษ เพราะว่าช่วงหยุดยาวแบบนี้ปริมาณการซื้อขายมันจะเบาบางลง ส่วนเรื่อง government shutdown ดูเหมือนว่าตอนนี้ตลาดจะไม่ได้กังวลเท่าไหร่แล้วครับ โอเคครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา แล้วในมุมของนักลงทุนล่ะ เราจะสรุปแล้วก็เอาไปวางแผนกันยังไงต่อดี สรุปเป็น สาม ข้อสำคัญสำคัญเลยนะครับ ข้อแรกเลยคือกลุ่ม เอ ไอ และเทคโนโลยียังคงมีโมเมนตัมที่แข็งแกร่งมากๆ ข้อที่ สอง ต้องระมัดระวังความผันผวนในระยะสั้นที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากปริมาณการซื้อขายที่น้อยลง และข้อสุดท้ายข้อ สาม การที่หุ้นขนาดเล็กเริ่มกลับมาวิ่งแรงเนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณว่ามีโอกาสใหม่ๆ เกิดขึ้นในหุ้นกลุ่มนี้ที่เราไม่ควรมองข้ามครับ และนี่ก็คือคำถามใหญ่ทิ้งท้ายไว้เลยครับว่า ในปีหน้าโมเมนตัมจะยังคงอยู่กับหุ้นเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ที่นำตลาดมาตลอดทั้งปี หรือว่าเงินทุนจะเริ่มหมุนไปหาหุ้นขนาดเล็ก ที่กำลังส่งสัญญาณฟื้นตัวขึ้นมา ใครกันที่จะเป็นดาวเด่นดวงต่อไป เรื่องนี้คงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยครับ
ขอบคุณที่รับชมค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามรู้ไว้ไม่ตกข่าวแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ